สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับวันนี้พาทุกท่านมาร่วมยินดีและภาคภูมิใจกับบัณฑิตมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับที่เขารับพระราชทานปริญญาบัตรปีการศึกษา 2563 นะครับและตอนนี้ผมอยู่ในห้องเขตพิธีนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับบัณฑิตนะครับซึ่งก่อนที่จะ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับในเวลาอีกสักครู่หนึ่ง นะครับ นี่คือบัณฑิต คณะศิลปศาสตร์นะครับ เรียกได้ว่าเป็น บัณฑิตเพศทางเลือกนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องนะครับสวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตพูดคุยนะครับในส่วนของน้องแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรคณะสาขาครับ
ค่ะ ค่ะชื่อเฟสค่ะ ชื่อนายสิทธิชัย กาญจนจันทร์นะคะ คณะศิลปศาสตร์สาขาการพัฒนาสังคมค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันค่ะที่มีโอกาสได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรแล้วก็เป็นความใฝ่ฝันแล้วก็เป็นความหวังของครอบครัวด้วยค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ
น้องเฟรชนี้เป็นคนพื้นเพที่ไหนครับ
เป็นพื้นเพอยู่ที่อำนาจเจริญค่ะ
อ๋ออำนาจเจริญ
ค่ะ
นะครับ แล้ว หลังจากสำเร็จการศึกษาตอนนี้ ทำอะไรที่ไหนครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจนะคะของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ครับมีความสุขดีใช่ไหม
ค่ะ มีความสุขค่ะ
ครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือความสุขในวันนี้นะครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่าเฟรชนี้เป็น บัณฑิตชายที่แต่งหญิง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เป็นความรู้สึกที่อยากจะขอบคุณทางมหาวิทยาลัยนะคะที่ให้โอกาสเพศทางเลือกได้มีเวทีในการแสดงออกทางเพศนะคะที่ ไม่มีกรอบไม่มีเขตปิดกั้นทำให้เราแสดงออกได้อย่างเต็มที่ขอบพระคุณมหาวิทยาลัยเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับนี่คือบัณฑิตเฟรชนะครับที่เรียกว่าภาคภูมิใจนะครับที่ ได้ทำตาม ความฝันนะครับเป็นความฝันไหม
เป็นความฝันค่ะ <chuckles> ถือว่าก็เป็นความฝันอีกอย่างหนึ่งที่เราปรารถนามาตั้งแต่เด็กๆแล้วที่จะมีโอกาสได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรแล้วก็แต่งกายที่เราอยากจะแต่งด้วยค่ะ
แต่งหญิง อ่าฮะ เล็กน้อยแล้วทางบ้านล่ะเป็นไงท่านเปิดอิสระทางนี้ด้วยเหรอ
ทางบ้านก็เปิดโอกาสให้เต็มที่เลยค่ะ
อ๋อครับผมฝากถึงหน่อยในเรื่องของความเสมอภาค
ทางเลือก
ใน สังคมครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความเสมอภาคในสังคมนะคะไม่ว่าจะเพศไหนหรือว่าจะเป็นคนชนชั้นไหนนะคะรู้ทุกคนล้วนเป็นคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นความเป็นคนทำให้เราเท่าเทียมกันหมดค่ะ
ครับอ่ะยังไงก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับน้องเฟรชนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จใน
ค่ะ
ชีวิตการงานนะครับแล้วก็ชีวิตครอบครัวต่อไปนะครับยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ